2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก แตก
อะ กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Killer ใน rank เรียกว่า rank อะไรอะ rank 20 แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมได้ สมัคร Steam ใหม่แล้วก็ได้ทำการซื้อเกมมาเลยนะครับ ในรอบนี้นี่ครับผมจะไม่เล่น perk ไม่เล่น add-on ไม่เล่นอะไรเลยนะครับผมโอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็ rank 20 เลยนะครับผมเขาน่าจะมาเป็นตีสี่หรือเปล่ามีขึ้นอย่างนี้ด้วยคลิปนี้เรามาเล่น Killer เป็นขวานนะครับโอเค กุหลาบที่จืดจาง คิดว่าเซอร์อยู่ไหนกัน ไม่มีใครปั่นไฟเลยเหรอ
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
มา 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 เฮ้ย เฮ้ยเขาจะมาจูผมเหรอวะ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 ปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
<coughs> คนนี้เขาลากไปไกลจังวะ เฮ้ย ฟันไปก่อนนะฮะ เหมือนเรามาแกล้งเซอร์ไงไม่รู้นะครับผม
Nice.
เขาไม่น่ามีแทงหลังนะผมว่า ตามไปเลยนะครับผม ใครมันหายใจทางนู้น เฮ้ย
Nice.
เหมือนผมมาแกล้ง Survivor ว่ะ เหมือนผมมาแกล้ง Survivor ว่ะด้วย ไม่ไปไหนวะอ๋อ โอเคโอเคโอเคไอคนช่วยไปไหนวะ ช่วยนี่เจอแล้ว ผมมาแกล้ง Survivor ชัดๆเลยว่ะทุกคน เก็บขวานก่อนนะเดี๋ยวผมเก็บขวานก่อนนี่ เฮ้ยเขาระเบิดทำไมเขาระเบิดรัวๆเลยวะ แต่ตอนนี้ คือเจ็บกันทุกคนอะ น่าจะตายแล้วหรือเปล่า ยังครับผม แต่ผมไม่มี perk เลยนะ ไม่มี perk ไม่มีอะไรเลยครับผม เครื่องน่าจะเสร็จง่ายอยู่
ชิบหายหมดแล้ว
ทำไมปะ
บ้า นั่นไง
Nice.
วันนี้เฟสสุดท้ายแล้วนะ เหมือนมาแกล้งเซอร์เนาะ น่าใจว่าจะฮิว
บอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
ไปเอาขวานก่อน คือผมโหดกับเด็กๆอะครับ โหดกับเด็กๆอะผมไม่โหดกับแรงแดงนะครับผม ไปไหนกันวะ โอ้โหย้ายเครื่องไปทั่วเลย อ้าว เอาขวานก่อน
Nice.
เดี๋ยวรอลุงดิ้นก่อนนะ ไม่ดิ้นวะ ดึงดิลุง ถ้าบ้านเสร็จสองเครื่องจะว่าดีนะ เป็นยังไงผมเก็บไป4ตัวเลย นี่ผมเล่นฆาตกรครั้งแรกนะครับใน rank 20 no perk เลยนะครับผม โอเคนะครับผมได้ด่านวิหารแห่งการชำระมลทินหาคนกันเลยดีกว่าป้าน่าอยู่เครื่องนู้นแน่นอน3 ล้าน%แต่ไม่น่าจะเกิดใกล้ผมปะมีจริงๆด้วยฮะ
Nice.
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืนหาร2ปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
โอเค เฮ้ยหลบด้วยเอาว่ะ
What the fuck was that?
เอาว่ะหลบด้วยว่ะ หลบด้วยว่ะไหนไอคนหลบมันไปไหนมานี่สิมานี่สิคิมุระยุอิ
Nice.
โอ้โหงั้นเอาคนนี้แขวนนะฮะ เฮ้ยเขาเนียนไปตอนไหนวะ ไม่ทางหลังปะ ทางหลังก็มา ทางหลังมา ไม่มีทางหลังเหรอไปนอนไปก่อนนะครับผม เขาไปไหนกันนะ ไปไหนกันนะไปไหนกันนะ อุ้ยปั่นเครื่องเสร็จได้ยังไงวะน่าจะออกขวานะเอาซ้ายไม่เห็นเข้าตู้ปะ ไม่เข้าเจอรี่ปะ เจอรี่คนไหนวะ เฮ้ย จะไปชิวเพื่อน งั้นเดี๋ยวผมต้อง ให้เจอรี่นอนแล้วครับแป๊บหนึ่งนะ แต่ยากว่ะ
Chain headshot.
เอาเจอรี่ก่อนเพราะเจอรี่เล่นเป็นนะครับผม ตู้ตรงนี้เยอะมากอะผมชอบเลย ไอ้แมสสี่แถวเนี่ย เข้าตู้อีกแล้วเข้าตู้ทำไมอะ เข้าตู้ทำไมวะ อุ้ยงูเสร็จเลย ออกดิ
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสปาดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
อะ อะไรวะเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงอะ เดี๋ยวย้อนช็อตไปดูเมื่อกี้ดิมันไม่โดนได้ไงวะ
แตก
อะ เหลือ2เครื่องแล้วนะครับผม ตายยาก ตายยาก ปั่นคนนี้ก่อน เฮ้ยเกมนี้เขาปั่นกันไวอยู่นะเกมนี้เขาปั่นกันไวอยู่ ดีดีดี ไม่มีตู้จริงไงตรงนี้ไม่มีตู้ว่ะทุกคน นี่อยู่ไหนวะอ๋อเจอละ
Nice. Nice.
ฮะ อะไรวะ อะไร ลงไปยังไง
Nice.
มานี่ดิ มันผมแก้ survival เลย ไม่มี add-on นะครับเนี่ยไม่มี add-on แล้วก็ ไม่มี perk ด้วย คนนั้นเริ่มจะออกตายแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แชร์ด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เกอร์ลี่คนไหนวะ